อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะลิซ่า blackpink นะคะทำทะเลที่นีซเดือดซะแล้วค่ะ ทั้งที่อุณหภูมินะคะตอนกลางวันค่ะ ก็อยู่ที่ราวๆนะคะประมาณแค่ 20 กว่าองศาต้นๆเท่านั้นนะคะ แต่พอคุณเชสเชอร์ฮาค่ะ นักออกแบบท่าเต้นคู่ใจของเธอนะคะมาอัปเดต IG Story เท่านั้นค่ะ Blink Inter นะคะแหมก็ช่างตาไวกันซะเหลือเกินนะคะ ก็สืบทราบกันเลยทันทีนะคะว่าลิซ่านั้นนะคะ เธอใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เป็นบิกินี่สีน้ำตาลนะคะแบบ Two Piece ของทางซีลีนอยู่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมนะคะคิดว่าใช่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าคุณเชชฮาน่ะใช่ชัวร์นะคะ เธอค่ะถ่ายขณะที่อยู่นะคะ ริมสระว่ายน้ำบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีภาพค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะเหมือนกับเธอนะคะ ใส่เสื้อคลุมทับนะคะสีขาวทับอีกทีนึงนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็เผยให้เห็นนะคะว่ากำลังนั่งเล่นชิลๆอยู่ที่ริมสระนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนะคะที่เธอค่ะอัปเดตนะ ก็เป็นภาพนี้นะคะ ก็มี Blink Inter ค่ะ สืบทราบมาด้วยนะคะว่านี่ค่ะคือภาพของโรงแรมนะคะที่ชื่อว่า Negresco Nice นะคะ ซึ่งก็เป็นโรงแรมค่ะที่ทางซีลีนค่ะใช้ถ่ายทำงานอยู่ด้วยนะคะ หน้าตาแล้วก็บรรยากาศของโรงแรมก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ยลูกสาวค่ะแซ่บมากจริงๆนะคะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะ แล้วก็อัปเดตนะความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะมาฝากนะคะสำหรับใครที่รอติดตามดูอยู่นะคะ ว่าเธอกำลังทำอะไรนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะก็เธอกำลังพักผ่อนนะคะอยู่ที่นีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็อยู่ที่ริมสระนะกับคุณเชสเชอร์ฮาร์ดด้วยนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า